สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเม้าท์มอยเรื่องผู้มีพลังพิเศษ หรือว่าผู้มาด้วยการทำหน้าที่ หรือว่าผู้ที่ถูกเลือกนะคะ ในชาติหนึ่งของเราที่ลงมาเกิดเนี่ย ถือว่าเป็นรอบของการสร้างบารมีนะคะ คือคิวใครคิวมันนะคะ การลงมาเกิดรอบหนึ่งของพระโพธิสัตว์ หรือว่าผู้ที่จะมาสร้างบารมี หรือว่ามารักษาพุทธศาสนาสานต่อบารมีธรรม เพื่อจะไปเป็นพระพุทธเจ้านะคะ ในสายพระโพธิสัตว์ ก็หนึ่งรอบก็คือห้าร้อยชาตินะคะ การลงมาเกิดเนี่ยก็จะมีด้วยกันว่าจะมีพระโพธิสัตว์เนี่ยลักษณะบารมีอย่างแก่อย่างกลาง ตั้งแต่สิบพระองค์จนถึงยี่สิบห้าพระองค์ก็มีได้ แล้วก็จะเป็นลักษณะการสลับกันลงมาช่วยสลับกันลงมาเกิดเพื่อสร้างบารมีในส่วนของโลกมนุษย์นี่นะคะ การที่จะลงมาเกิดเนี่ยถือว่ายากมากในช่วงที่มีโลก มีพระพุทธศาสนาและมีมนุษยชาติยังอยู่ในโลกนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาอธิบายว่าการที่บุคคลที่มาสร้างบารมีในยุคนี้คือมีลักษณะแบบไหน ก็อย่างที่ทราบกันดีก็คือจะเป็นลักษณะของผู้ที่มีบารมีแก่กล้าตั้งแต่อย่างกลางถึงอย่างแก่นะคะ แล้วเขาจะมีพลังพิเศษสัมผัสเรื่องจิตวิญญาณ เห็นพูดผี หรือว่าสามารถสื่อสามารถคุยได้ ฝึกสมาธิไม่นานก็ได้สมาบัติแปด แล้วก็มีใจเนี่ยชอบฟังธรรมเกี่ยวกับพุทธศาสนานะคะ แล้วผู้ที่มาสร้างบารมีเนี่ยชีวิตไม่ได้สวยหรูมากนะคะ ก็จะมีเรื่องอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นการถูกของครอบครัวแตกกระสานสั้นเซน หรือว่าเรื่องจิตวิญญาณพูดผี หรือว่าวิกลจริตเป็นพวกแบบว่าเอ่อทรงเจ้าเข้าผีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีอาการแปลกๆนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าอุปสรรคเยอะ เหมือนกับผู้สร้างบารมีสามสิบทัศอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือบารมีสิบทัศก็ว่ายากแล้วนะคะ บารมียี่สิบทัศบารมีสามสิบทัศก็คือมีความยากและยิ่งยวดขึ้นไปอีก การที่เราจะเป็นผู้ช่วยเหลือใครเนี่ย ก็จะมีเรื่องของบททดสอบหรือว่าการบีบเค้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ คือถ้าเกิดได้รับการสื่อสารเนี่ย คือคุณพร้อมและเป็นผู้ที่มีความสามารถพิเศษ หรือว่าสามารถรองรับเป็นฐานบารมีให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ ในช่วงที่การสื่อสารจิตได้เนี่ย มันจะเป็นลักษณะการเข้าสมาธิ และได้ฌานสามฌานสี่อาจจะสัมผัสได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ฝึกไปเรื่อยๆ ทรงสภาวะทรงฌานได้ที่สมาบัติแปด และทรงฌานอยู่ได้ที่นิโรธเนี่ย ก็จะเริ่มคือเข้านิโรธได้เป็นปกติ อาจจะเข้านิโรธได้ตอนนอน ช่วงนอนหลับเนี่ยจะมีครูบาอาจารย์มานำสภาวะ แล้วก็พาไปฝึกวิชาในช่วงนอนหลับ อาจจะเป็น ปู่ใหญ่เทพโลกอุดร หรือว่าพ่อปู่นิลกา หรือว่าเป็นพระเกจิที่เราไปกราบไหว้ แล้วก็ขอบารมีธรรมท่านเพื่อน้อมนำมาปฏิบัตินะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรมที่ยิ่งยวด แล้วก็มีเรื่องของวิชาเทวดา พอถึงเวลาที่เหมาะสมท่านก็จะมาสื่อสาร แล้วก็บอกเราว่า ให้เราอะมาเป็นร่างให้ท่าน มาเป็นม้าทรงให้ท่าน มาช่วยงานท่าน หรือว่ามาเกี่ยวกับเรื่องสายปราบมาร หรือว่า ช่วงแรกอาจจะต้องไปช่วยเรื่องการเยียวยาเพื่อสร้างบารมี อาจจะไปเป็นหมอนวดแผนไทย หมอนวดแผนจีน หมอแมะ หรือว่าหมอฝังเข็ม หมอจัดกระดูก หมอเหยียบเส้น อันนี้ก็จะเป็นสายรักษา แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือสายปราบนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเห็นจิตวิญญาณ วิญญาณเข้าแทรก แล้วก็การสื่อสารเหมือนกับเป็นสื่อของเทวทูต แล้วก็ตอนกลางคืนก็อาจจะไปช่วยยมทูต ทำงานเรื่องปราบผี หรือว่าไปแก้ สถานที่ที่มีอาถรรพ์ มีมนต์ดำ การกักขังของดวงวิญญาณ การปิดบริเวณ การเปิดบริเวณ อะไรประมาณนี้ หรือว่าการวางแนวเขตป้องกันตามชายแดน แล้วก็จะมีเรื่องของการออกรบด้วยนะคะ คือ <laughs> ชีวิตในมนุษย์เนี่ยก็ว่ายุ่งยากแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไปทำงานแบบ โลกเทวดาด้วยเนี่ย คือโอ้งานยุ่งงานเยอะ บางทีไม่ได้ว่าตอนกลางคืนนะ กลางวันนี่ก็ต้องออกรบ พอง่วงก็ต้องหลับแล้วค่ะ เพราะว่ามันมีเรื่องบางทีก็จะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณที่เป็น อสูรกาย หรือว่าเป็นพวกฝ่ายมารเนี่ย มาตีพวกที่ฝ่ายพุทธศาสนา อย่างพญานาคเนี่ย เขาจะเป็นสาย รักษาสายพิทักษ์พุทธศาสนา แล้วก็จะมีการเวียนเปลี่ยนกัน ไม่ว่าจะเป็นยักษ์นาคครุฑก็จะเปลี่ยนกันทุกปีนะคะ ใครจะมาทำหน้าที่ ในช่วงกลางวัน ใครจะทำหน้าที่ตอนกลางคืน หรือว่าใครจะทำหน้าที่ลงทัณฑ์ ก็จะมีการลบลากันเรื่อยๆอะค่ะ พวกยักษ์ นาคครุฑคนธรรพ์ แต่ว่าจะเป็นลักษณะลบกับฝ่ายตรงข้ามก็คือพวกมารพวกอสุรกาย จะมีการแย่งดินแดนแย่งเขตอะไรกัน แล้ว ส่วนใหญ่เนี่ย อาจจะมีการผิดพลาดพลั้งพลาดก็คือ อื้อหือ โดน โดนตีเยอะก็เพราะว่าพลังงานความมืดอะค่อนข้างจะเยอะ เราก็เลยต้องอาศัยพลังงานของอริยะหรือว่าผู้ที่มีกายทิพย์ สามารถแยกกายแยกจิตได้ ก็เขาก็จะถอดออกไปโดยอัตโนมัติ หรือว่ามีการสื่อสารกับครูบาอาจารย์ พ่อปู่ทั้งหลายท่านก็จะ มาให้เราไปช่วยงาน ก็ในช่วงแรกก็จะเป็นลักษณะการสื่อสารแล้วก็ออกรบอะค่ะ เป็นสัดส่วนใหญ่ แล้วการไปรบแต่ละครั้งเนี่ย เขาบอกว่าเป็นการสร้างบารมีที่เร็วมาก แล้วก็จะได้วิชา คือขออะไรก็ได้อะ แต่ว่าต้องขออะไรที่มันถูก ถูกที่ถูกทางถูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ จะได้อาวุธพิเศษ แล้วก็จะเรื่องได้วิชาพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเรื่องของอจินไตยนะคะ ผู้ที่เข้าถึงหรือว่าผู้ที่เป็นแบบนี้ก็จะเข้าใจ แล้วก็ หลังจากนั้นน่ะก็จะเป็นเรื่องของ พัฒนาขึ้นไปอีกก็จะมีเรื่องของเทวดาที่มาจะมาเป็นพาหนะให้เรา อย่าง ทรงครุฑ ทรงยักษ์ ทรงนาค ทรงพญาปุริศาสหรือว่าทรงท้าวเวสสุวรรณ ก็จะเป็นเรื่องของพาหนะ แล้วก็ผู้ที่เราจะสามารถสร้างบารมีคู่กันได้ก็คือในเรื่องของพอเป็นจิต โพธิแล้วเนี่ย เขาจะมีเรื่องคู่บารมี คู่บารมีก็คือผู้ที่จะไปเกิดเป็นพระพุทธเจ้ากับพระมเหสีอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าและดอกบัวก็คือฐานบารฐานดอกบัวของพระพุทธเจ้าก็คือคู่บารมีที่จะเหมือนกับว่า เราเนี่ย ได้ทำการเขาเรียกว่า สานต่อในอดีตชาติ ถ้าสานต่อกันมาเรื่อยๆ มาชาตินี้เจอกันอีกก็ต้องสานต่อในเรื่องของบารมี ก็เป็นเรื่องของจิตภายในกายภายในที่ท่านจะรู้ รับรู้แล้วก็ทำงานสานต่อกันไป ก็มีการช่วยเหลือกันเหมือนสลับคู่กันอย่างเงี้ย คือฉันช่วยเธอ เธอช่วยฉัน บางทีก็จะมาในเรื่องของอยู่ด้วยกันในกายเดียวกัน ในกายเดียวกันก็จะมีสองดวงจิต หรืออาจจะมีลักษณะของการเจอกัน แต่ไม่สามารถที่จะทำงานด้วยกันได้ เพราะว่าเรื่องของวาสนาความที่ว่ามาเพื่อสร้างบารมีไม่ได้มาเพื่อมาเป็นคู่ผัวตัวเมียเงี้ย ก็จะมีเรื่องของ การ เจอกันเพื่อมาแบบเขาเรียกว่าอะไร ระเบิดพลังงาน จุดประกายความฝันอะไรประมาณเนี้ย พอพลังงานมันมาจูนกันอย่างเงี้ย เหมือนกับไฟฉายอ่ะ มันเจอกันเงี้ย พอขั้วขั้วนี้สว่าง ขั้วนี้ก็สว่างตาม เหมือนผู้ที่มาตอนแรกเนี่ย เขาสว่างแล้วเงี้ย เขาก็จะส่งต่อพลังงานสว่างมาให้คู่บารมีเขา หรือว่าผู้ที่รับกระแสพลังงานเขาได้เนี่ย ก็จะเหมือนการจุดเทียนต่อกัน ก็จะสว่างต่อๆกันไป ก็เป็นเรื่องของพลังงานที่ เยียวยาหรือว่าช่วยส่งต่อพลังงานดีๆเข้าสู่กระแสพระอริยธรรมอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า ในยุค ห้าพัน ปีเนี่ย พระอรหันต์ไม่มีแล้วนะคะ ฉะนั้นก็เหลือแค่โสดาบัน จึงเป็นเรื่องของการส่งต่อพลังงาน ถ้าเกิดว่าพระอรหันต์หมดแล้วก็จะเหลือแต่อนาคามี พออนาคามีหมดแล้วก็จะเหลือแต่สกิทาคามี พอสกิทาคามีหมดแล้วก็จะเหลือแต่โสดาบัน ผู้ที่จะเข้าถึง มีได้แต่โสดาบัน เข้าไม่ถึงพระอรหันต์นะคะ ในยุค ห้าพัน ปี ก็เป็นเรื่องของการส่งต่อพลังงานเนี่ย คือต้องมีต้นธาตุต้นธรรม มีเทียนเล่มแรกก่อน แล้วค่อยจะมีเทียนเล่มสองเล่มสาม แต่เทียนเล่มสองยังไม่มาเทียนเล่มแรกดับไปแล้ว ฉะนั้นการที่ว่าจะต่อกระแสธรรมะเนี่ย จึงขาดศูนย์ ก็เป็นลักษณะของแบบนี้นะคะ ก็คือไม่ใช่แค่เราจะท่องตำราแล้วก็เข้าถึงธรรมด้วย ต้องมีครูบาอาจารย์ที่ถ่ายทอดธรรมและถ่ายทอดสภาวะธรรม เป็นเรื่องของจิตวิญญาณและพลังงานบริสุทธิ์ เป็นการน้อมนำกระแสดึงให้เข้าสู่พระนิพพาน ฉะนั้น ผู้ที่เราเห็นว่ามีความสามารถพิเศษเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะได้มาจากคู่บารมี แล้วก็สัญญาเก่าในอดีต วาสนาในอดีต แล้วก็จะมีการสั่งสอนหรือว่าบอกวิธีการเข้าถึงวิชาเนี่ย จากเทวดาบ้าง จากครูบาอาจารย์ในอดีตชาติบ้าง ก็รับๆทำงานไปเถอะค่ะ เพราะว่าการที่เรายิ่งดื้อเนี่ย เราจะยิ่งเจอกับอุปสรรคที่แบบว่าหนักกว่าเดิม ตอนแรกให้มาสิบไม่ยอมทำ ก็จะเจออุปสรรคหนึ่งร้อย ถ้าหนึ่งร้อยแล้วยังไม่ทำก็จะเจออุปสรรคหนึ่งหมื่น ขอบอกว่าหนีไม่ได้ค่ะ มาเพื่อทำหน้าที่ ถ้าไม่ทำเขาก็จะมาเอาชีวิตไป ก็คือต้องจบรอบอันนั้นก็คือเท่ากับคุณขาดทุน ฉะนั้นการทำงานก็ต้องอาศัย ความเข้าใจแล้วก็ความกล้าได้กล้าเสียด้วยนะคะ ก็อันนี้อธิบายให้ฟัง แล้วค่อยมาต่อตอนหน้ากันนะคะ อนุโมทนาสาธุส่งบุญให้กับทุกท่านค่ะ